สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหิ่งห้อยหลังเขาอีกหนึ่งคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิด ข้อธรรม ด้วยหัวข้อที่ว่า การให้ที่ไม่มีอะไรเสีย การยอมรับในสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เดี๋ยวลองมาแลกเปลี่ยนกันดูนะคะ หากว่าท่านไหนได้เข้ามารับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นประการใด ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้นะคะ แต่หากว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่แอดได้พูดผิดพลาดพลั้งไปหรือการอธิบายที่ทำให้ไม่เข้าใจแอดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทีนี้มาว่าด้วยหัวข้อการให้ที่ไม่มีอะไรเสีย สำหรับหัวข้อนี้ แอดจะสื่อถึงการให้ ให้ที่ไม่หวังอะไร ให้ด้วยใจ ให้ไม่มีอะไรต้องเสีย ก็คือให้โดยที่ไม่หวังอะไร เมื่อเราให้อะไรใครก็แล้วแต่ โดยที่เราไม่หวังผลอะไร เราก็จะไม่ต้องเสียอะไร แม้แต่เสียใจเสียความรู้สึก เพราะการให้ที่ไม่หวังอะไรนั้น เราให้แล้วเราก็จะลืมไป แล้วเราก็จะไม่ต้องเสียอะไร ไม่ว่าการให้ที่เราได้ให้ไปนั้น ผลต่อมามันจะเป็นอย่างไร เราก็ไม่ต้องเสียอะไร เพราะเราให้แล้วก็แล้วไปนั่นเอง และอีกหนึ่งหัวข้อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนกัน ก็คือการยอมรับในสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ นั่นก็คือความจริง ความจริง ต่อให้เราจะวิ่งหนีอย่างไร เราจะโกหกปัดเป่ามันออกให้พ้นตัวอย่างไร แต่ถ้าสิ่งนั้นๆมันคือความจริง เราก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธมันได้ อย่างเช่น เราทำอะไรลงไป เรารู้ดีอยู่แก่ใจ แต่เราอาจจะพูดจะบอกกับคนอื่นว่า เราไม่ได้ทำนะ เราไม่ได้เป็นนะ แต่ความจริงนั้นเราทำแล้วเราก็เป็นเช่นนั้น ความจริงที่มันเป็นจริง ยังไงมันก็จะให้ผลตามที่มันเป็น ซึ่งเราผู้กระทำผู้สร้างเหตุ ไม่อาจที่จะปฏิเสธความจริงตรงนี้ไปได้ เช่นเดียวกับความจริงของชีวิต เราเกิดมา แล้วเราก็ต้องกลับคืน นี่คือความจริงของสัจธรรม เมื่อมีเกิดก็มีดับ ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีอีกมากมาย ที่ไม่อาจจะยอมรับความจริงตามที่มันเป็นได้ ทั้งที่รู้ดีแก่ใจ ว่าอย่างไรเสียก็หนีไม่พ้น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe และขอบคุณกัลยาณมิตรธรรมทุกท่านที่เข้ามารับฟังแลกเปลี่ยนข้อคิด หากชอบคลิปนี้ ฝากติดตามแอดได้ผ่านช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข ให้หลุดพ้นจากบ่วงทุกข์ ให้สว่างไสวตามองค์คุณบารมีไปตลอดกาล